อยากย้อนเวลากลับไปอยู่ตรงที่เก่า อยากจะทำให้เรื่องของเราดีกว่านี้
สวัสดีครับ ผมโอม วันจันทร์เป็นวันที่ใครๆก็ไม่อยากให้ถึงใช่ไหมครับ มันน่าเบื่อมาก แต่บางทีมันก็ไม่ได้เลวร้ายเสมอไปหรอกครับ เฮ้ยมึง วันนี้กูเจอผู้หญิงคนนึงอะโคตรสวยเลยว่ะ
โจมึงแม่งไม่บอกให้กูรู้มั้งวะใครวะโหมึงนี่ไม่ไหวไม่ไหว
เฮ้ยมึง คนนั้นไงที่บอกว่าสวยๆอะ
อ๋อ นานาน่ะเหรอ
เออใช่
เฮ้ยจริงดิจีบเลยมึงยังไม่มีแฟน เออ
ยากไปจับมือ
จับมือเพื่อน
เออ นี่นานาน่ารักขนาดเนี้ยแฟนไม่หึงเหรอ
บ้าเลยไม่มีแฟนเลยถามนี่จะจีบเหรอ
เฮ้ยรู้ด้วยเหรอ
บ้าพูดไปงั้นแหละ
ในโลกนี้ ยังจะมีใครดีกว่าฉัน คนที่คอยบอกว่ารักเธอมากเท่าไร
ฉันก็รักเธอยิ่งกว่าใคร
แต่ฉันรักเธอจนหมดใจ จะบอกว่าในโลกนี้
เราก็มีความสุขนะ เดี๋ยววันหลังเราไปเที่ยวกันอีกนะ โอเค เวลาที่คนสองคนรักกันมากๆ แล้วเลิกลากันไป เคยสงสัยไหมว่าความรักมากมายเหล่านั้นมันหายไปไหน ผมพบคำตอบของคำถามนี้แล้วล่ะครับ เอ้ามีอะไรเหรอ
เรามีเรื่องจะคุยด้วยอ่ะ
ได้ดิ
โอเคเราขอโทษเรื่องวันนั้นอ่ะ
ไม่เป็นไรเรื่องมันผ่านมานานแล้ว
ถ้าเราจะขอโอกาสอีกสักครั้งได้ไหม
เราว่าอย่าเลย ที่ผ่านมาเราก็เจ็บมามากพอแล้ว
ขอโทษ ขอโทษที่ทำเธอเสียใจ